ขอความเจริญในกุศลธรรม จงมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน วันนี้ก็อยากจะนำธรรมะ ของพระพุทธเจ้านะจากพระไตรปิฎก นะเล่มที่ยี่สิบ นะ พระพุทธเจ้า ท่านตรัส ถึงลักษณะ ของคนพาล ของบัณฑิต นะ จินตาสูตร นะอ่านแบบไทยๆนะ ลักษณะของคนพาลของบัณฑิต น่าติดตามเหมือนกันเนาะ โยมว่าไหม นะเพราะว่าเราได้ยินว่าคนพาลคนพาล บัณฑิตบัณฑิต ซึ่งจริงๆแล้วพุทธเจ้าก็ได้ตรัส นะได้ ได้สอนได้บอก ให้ดูเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายว่าเนี่ยลักษณะนี้คนพาล นะลักษณะอย่างนี้บัณฑิตอย่างนี้เนาะ ดูกราภิกษุทั้งหลาย ลักษณะคนพาล นิมิตคนพาล นะความประพฤติไม่ขาดสายของคนพาล สามประการนี้ สามประการเป็นไฉน นะ เนี่ยลองฟังดูนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนพาลในโลกนี้ ย่อมเป็นผู้ คิด เรื่องที่คิดชั่ว พูดคำพูดที่ชั่ว ทำกรรมที่ทำชั่ว นี่ลักษณะคนพาลนะ นี่อย่างนี้ก็โดนละนาว <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ก็โดนกันหมดสิพระคุณเจ้า ก็ต้องเข้าใจสิว่าคำว่าคนพาลเนี่ย คือคนที่ยัง ทำไม่ดีอยู่ ทีนี้เนี่ย ใครที่ยังทำไม่ดีใครที่ยังคิดไม่ดี ใครที่ยังพูดไม่ดี พูดชั่วนะ พูดชั่วมีขอบเขตอย่างไร ขอบเขตของการพูดชั่วก็คือพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดหยาบพูดเพ้อเจ้อ นี่คือขอบเขต หรือว่าใครพูดอย่างนี้แหละเรียกว่าพูดชั่ว นะ และทีนี้คิดเรื่องชั่วยังไง นะ ก็คิดทำผิดศีลเนี่ยทำผิดศีลห้านี่แหละ หรือถ้าในหลักมรรคองแปดก็ ท่านก็บอกว่าคิดไปใน เดี๋ยวดูนะ นะ คิดออกจากกาม นะ คิดออกจากพยาบาท คิดออกจาก การเบียดเบียนเรียกว่าวิหิงสาวิตก คิดอย่างนี้เรียกว่าคิดดี เอาให้ชัดก่อนนะ แต่ถ้าคิดไปในกามคิดไปในพยาบาทคิดไปในการเบียดเบียน นั่นแหละถ้าเรียกว่าคิดไม่ดี หรือที่พุทธเจ้าใช้คำว่าเนี่ยคิดเรื่องชั่ว คิดเรื่องไม่ดีคิด พยาบาทคิดอยากไปฆ่าไปทำร้าย นะ คิด ที่จะไปเบียดเบียน นะเบียดเบียนคนเบียดเบียนสัตว์ พูดอย่างนี้โยมโดนหมดเลย <laughs> อ่าไปคิด นะ ตกเบ็ดหาปลา <laughs> นะ ไป ล่าสัตว์ตัดชีวิต นะ เอ้ยนี่ก็ผิดหมดก็คิดคิดเรื่องชั่วก็คือคิดเรื่องที่ จะไปทำผิดศีลห้านี่แหละ นี่ขอบเขตเบื้องต้นเลยนะเพราะเนี่ย เมื่อคิดเรื่องชั่ว พูดคำพูดที่ชั่ว แล้วก็ทำกรรมที่ชั่วจริงๆทั้งหมดเนี่ย เริ่มตั้งแต่คิด คิดแล้วก็พูดออกมา ก็เป็นการทำกรรม นี่หลักของพุทธนะ เพราะหลักของพุทธนี่ทำกรรมคือทำผ่านกาย พฤติกรรมกาย ผ่านวจีคือคำพูด ที่พูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ นะ นี่คือหลักนะ เพราะนั้นเนี่ยนี่พุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะ ท่านสุภัทโทไม่ได้มา สร้างเรื่องขึ้นเองอ่านตามที่พุทธเจ้าตรัส ว่าลักษณะคนพาลเนี่ย คือเราเรียนธรรมะเราอ่านพระไตรปิฎก เราก็จะได้ พออ่านแล้วเราก็จะได้หันมาดูตัวเองเลยไงว่าเอ้ยเรา อันนะ ถ้าเราคิดไม่ดีขึ้นมาเมื่อไหร่เอ้ยนี่เราคนพาลนะเนี่ย <laughs> เราพูดไม่ดีขึ้นมาเมื่อไหร่ อันนะเราไปด่าเขาไปว่าเขาอย่างเงี้ย แต่ก็แปลกนะคนเรียนธรรมะ บางทีเนี่ย เราเห็นค้านเห็นแย้งเสนอความคิดเห็นที่ นะ ไม่ถูก ดังที่คนนั้นคิดว่าถูก ด่าแบบ <laughs> โอ้อาตมา โอ้เดี๋ยวนี้โพสต์ธรรมะเนี่ย บางทีโดนด่ามาคอมเมนต์มาหน้าเฟซไม่เท่าไหร่นะ ถ้าด่ามาหลังไมค์เนี่ยโอ้โห เจ้าประคุณเลย ด่าหยาบด่าคายนะ เออคน แล้วบอกว่าตัวเองนี่รู้ธรรมะมากเลยนะเอ๊ะแต่รู้ธรรมะทำไม ผัสสะกับความไม่ถูกใจแค่นี้ทำไมต้อง ตั้งธรรมะเทศกันขนาดนี้ <laughs> เป็นผู้หญิงด้วยนะ เออเนาะ ก็ก็แปลกดี <laughs> คนเรียนธรรมะทำไมใจร้อนขนาดนี้ อาตมา ว่าเรียนธรรมะแบบ ไม่รู้เท่าทันผัสสะทั้งที่จริงๆแล้วผัสสะ มันคือ บทปฏิบัติธรรมที่สำคัญที่สุด เกิดผัสสะนี่ เพราะปฏิบัติมันแปลว่าฝืนใช่ไหมฝืน ถ้าจะเป็นหลักการก็ ถ้าเราปฏิบัติศีลห้าเราก็ฝืนไม่ทำผิดศีลเราได้ปฏิบัติแล้ว นะไม่ใช่ว่าปฏิบัติคือไปนึกภาพ ไปอยู่ในป่าในดงในเขาในอะไรที่นั่นไม่ใช่ ปฏิบัติถ้าเรา จะปฏิบัติตาม ศีลห้านี่นะเราสมาทานขึ้นมา ก็ธรรมดาคนเรา ยังไม่เคยฝึกเคยปฏิบัติอะไรแต่เราเกิดศรัทธาเราอยากทำ อยากฝึกอยากฝนกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเรา นะ พอเราตั้งสมาทานศีลขึ้นมามันก็ต้องได้ฝืนก่อนอื่น แต่ถ้า ไม่ได้ฝืนอะไรเลยโอ้อย่างนี้ละศีลห้าปฏิบัติ ไม่ได้รู้สึกฝืนอะไรเลยก็ต้องแปลว่าคนนี้นี่โอ้โห จะใช้คำว่าอะไรล่ะ บารมีเก่ามีเยอะใช่ไหม เพราะว่าครูบาอาจารย์สอนอาตมาว่า ใครที่ไม่ได้ละกิเลสบางเรื่องนี่ ได้ฟรีเนี่ย นะจริงมันไม่ได้ได้ฟรีหรอก ของเก่าของเดิมของเราก็เป็นได้เพราะว่าหลายคนเนี่ย อาตมาก็ชอบพูดไม่ใช่เหน็บไม่ใช่แนมไม่ใช่ส่อเสียดอะไรหรอก อย่างคนติดบุหรี่บางคนนี่เลิกไม่ได้ แต่บางคนเลยรู้ว่าเฮ้ยบุหรี่ไม่ดีใช่ไหมทิ้งทันทีเลย บางคนเกิดมาไม่สูบบุหรี่เลย อ่าของอันนั้นเขาไม่ต้องมาลดละอะไรแล้วไม่ต้องมานั่งทุกข์นั่งทรมาน อยากบุหรี่จนทนไม่ได้จนให้เขาว่าทิ่มว่าแทงนะ <laughs> อาตมาก็ยังทิ่มยังแทงมาเรื่อยเลย นะ มันเรื่องจริงนะ นี่คือตัวอย่างนี่เนี่ยเรียนธรรมะแบบพุทธเนี่ยมันมีตัวอย่างให้เราได้ เห็นได้ดูทั้งนั้นแหละ นะ อ่ะอ่าน ดูกรภิกษุทั้งหลายเนี่ยคนพาลในโลกนี้ย่อมเป็นคน ย่อมเป็นผู้คิดเรื่องที่คิดชั่ว พูดคำพูดที่ชั่วทำกรรมที่ทำชั่ว นี่พอเราอ่านพระไตรปิฎกเราก็ต้อง โอ้พระพุทธเจ้านี่พระเจ้าสอนนะนี่นี่คำสอนพระพุทธเจ้า ก็ให้รู้ไง แต่ถ้าคนโลกโลกคนโลกียะ เขาจะมาสนใจไหมล่ะเขาไม่ได้เรียนธรรมะพุทธเจ้าเขาคิดยังไงเขาก็คิด <laughs> เขาพูดยังไงเขาก็พูด บางคนพูดหยาบ แต่พูดแล้วได้เงินเขาก็พูด มีไหมล่ะโกหกแล้วได้เงิน เขาก็ทำ เขาไม่ยึดคิดถึงว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มันจะบาปนะ เผลอๆเขาก็ด่าอีกว่าเอ้ยพวกกลัวบาปไม่มีอะไรกินหรอก ดูกราภิกษุทั้งหลายถ้าคนพาลจักไม่เป็นคนคิด เรื่องที่คิดชั่ว หนึ่ง พูดคำพูดที่ชั่วหนึ่งทำกรรมที่ทำชั่วหนึ่งเช่นนั้นบัณฑิตจะพึงรู้เขาด้วยเหตุอย่างไรว่าผู้นี้เป็นคนพาล ไม่ใช่คนดี ถ้าเขาไม่ทำสามอย่างนั้นล่ะ จะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นคนพาล ดูกราภิกษุทั้งหลายก็เพราะคนพาลย่อมเป็นผู้ที่คิดเรื่องที่คิดชั่ว พูดคำพูดที่ชั่วทำกรรมที่ทำชั่วฉะนั้น บัณฑิตจึงรู้จักเขาว่าผู้นี้เป็นคนพาลไม่ใช่คนดี คือพระพุทธเจ้าว่ายังไงเขาก็ต้องเป็น เขาก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าเขาเป็นคนพาลคือ มัน <laughs> มันจะอดทนกดข่มอะไรไว้ยังไงสุดท้าย มันก็ต้องเห็นอยู่วันยังค่ำ ดูกราภิกษุทั้งหลายลักษณะคนพาลนิมิตคนพาลความประพฤติไม่ขาดสายของคนพาลสามประการนี้แล ความประพฤติไม่ขาดสายแปลว่าอะไรล่ะโยม ก็แปลว่าทำต่อเนื่องตลอดไม่เว้นวรรคเลย แปลว่าทำทุกวันทุกเวลาทุกนาที ที่เขามีชีวิตมีลมหายใจอยู่ นี่คือคนพาลนะ แต่ว่าถ้าเว้นวรรคบ้างหยุดบ้าง อดทนไว้บ้าง ก็อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่พยายามที่จะเป็น คนดีพยายามที่จะไม่เป็นคนพาลอยู่ อย่างนั้นก็ต้องให้กำลังใจกัน ก็เหมือนกับคนมาเรียนธรรมะมาฝึกฝนนี่แหละ แต่มันไม่ มันไม่พ้นศีลพัตปามาสเท่านั้นเอง หยุดหยุดทำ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 หยุดหยุด มันมันไม่พ้นศีลพัตปามาสต้องทำให้ต่อเนื่อง มันจะด่างพร้อยบ้างมันจะขาดบ้างมันจะทะลุบ้างศีลนะหมายถึงศีล มันจะมีผิดมีพลาดมีขาดมีทะลุมีด่างมีพร้อยอยู่บ้าง ก็ไม่เป็นไรก็ธรรมดาคนเราก็ให้กำลังใจกันฝึกฝน เรียนรู้ไปนะอย่าไป อย่าไป ทิ้ง สิ่งที่เราเชื่อว่าพระพุทธเจ้านี่ตรัสรู้นี่บอกสอนไว้แล้วนี่ เราฝึกเถอะ นะ ด้วย ด้วยเหตุอะไร ด้วยเหตุอะไร ดูกราภิกษุทั้งหลายย้อนไปนิด บัณฑิตในโลกนี้ย่อมเป็นผู้ คิดเรื่องที่คิดดี เอาเอารวมๆว่า คนพาลคือ คิดไม่ดีพูดไม่ดีแล้วทำไม่ดี นะรวมๆอย่างนี้นะ คนพาลคือคิดไม่ดีพูดไม่ดีแล้วก็ทำไม่ดี นั่นคือคนพาลทีนี้เนี่ย ด้วยเหตุอะไรว่าผู้นี้เป็นบัณฑิตเป็นคนดี ก็ตรงกันข้ามมันแหละ บัณฑิตก็คือคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดี นะแต่ต้อง วงเล็บหน่อยหนึ่งนะ พูดดีนี่ไม่ได้หมายความว่าพูด เอาอกเอาใจอย่างเดียวแต่พูดดีหมายถึงว่า อาจจะพูดขัดเกลาก็ได้ ตามฐานะ อย่างพ่อแม่เนี่ย พูดกับลูกเนี่ย พูดบอกว่าลูกทำอย่างนั้นไม่ดีนะลูกดื้อลูก บอกไม่ฟังความจะดุจะว่าบ้างเนี่ย นะแต่ถ้าปล่อยเลยเนี่ย <laughs> สมมติอันนี้สมมติ หากินตับกินไตกินไส้กินพุงเลยนะโอ้ยคือบอกปานนั้นทีอันนี้พื้นๆชาวบ้านนะนะ คำหยาบ อันนี้เราพูดคำหยาบ มันก็ไม่ดีนะโยมมันก็ไม่ดี แต่ว่าก็น่าเห็นใจเหมือนกันพ่อแม่บางทีก็ ลูก บอก ลูกดื้อมาก บอกไม่ฟังนี่บอกแล้วบอกอีกนะบางทีมันก็ ก็ขึ้นมาก็เป็นธรรมดา <laughs> ก็ขึ้นมาก็เป็นธรรมดาก็น่าเห็นใจอยู่ นะ นะจึงมีพ่อแม่หลายคนบอกโอ้ย ให้ปฏิบัติธรรม ให้ปฏิบัติธรรม ไม่ให้โกหกลูกไม่ให้อะไรเนี่ยทำไมยากเย็น มันต้องโกหก <laughs> แต่จริงๆโกหก ลูกโกหกหลานเนี่ย จริงๆก็ไม่ควรโกหกกันนะเพราะว่าโกหกยังไงมันก็ผิดศีลนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายไอ้ที่โกหกคอขาดบาดตายนะมันก็ นะท่านจึงให้ฝึกกันเลย คือจริงๆมันก็ได้ฝึกกันแหละ คนที่มีลูกก็โอ้จะทำไงจะพูด นะเวลา ลูกไม่ได้ดังใจเนี่ย มันจะ โกรธอย่างนี้เนาะมันถึงขั้นโกรธเลยเนี่ยนะ นะหรือ ไม่ถูกใจนั่นแหละโกรธโกรธมันก็จะพูดคำแรงออกมาอย่างนี้ นะจริงๆแล้วถ้าเราพูดคำแรงบ่อยๆเนี่ย จริงๆถ้าเราพูดคำแรงบ่อยๆก็ไม่ดี ไม่ดี นะหนึ่งเราก็จะ คุ้นเคย เราก็จะสะสม คำพูดคำจาที่ไม่ดี ถ้าพยายามไม่พูดได้ก็จะดีละพูดยังไงก็พูดให้เหตุให้ผลจริงๆนี่แหละบอกทำอย่างนี้ไม่ดีก็ให้เหตุให้ผลแต่ว่าบางทีโยมก็อาจจะว่าเอาคนมัน เด็กมันยังไม่รู้จักเหตุรู้จักผลหรอก ก็ไม่แน่เหมือนกันแหละ แต่ว่าจริงๆอาตมาเห็น แม่หลายๆคนที่แม่ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะไม่พูดจารุนแรงอะไรกับลูกนะนานๆอาจจะมีที ก็จะพูดดีๆนี่แหละให้เหตุให้ผลจะดุจะว่าอะไรก็ นะ อาตมาก็ไม่เชื่อหรอกว่าพ่อแม่ที่มีจิตวิญญาณพ่อแม่จริงเนี่ย จะดุจะว่าลูกด้วย ความโกรธความเกลียด บางคนอาจจะแช่ตีหน้ายักษ์แต่จิตมันไม่เป็นเลยหรอก จิตมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยแต่ว่า เอาคุณดุลูกให้ลูกกลัวเนี่ยคุณจะหัวเราะแห่แห่แห่อยู่มันจะกลัวเหรอมันก็ต้องตีหน้ายักษ์หน้ามาร เพราะคนบางคนมันก็ต้อง แสดง แสดงบทบาทพ่ออย่างนี้ใช่ไหมปราบยักษ์อ่ะ นะคุณจะเอา ไอ้ดื้อๆมึนๆเนี่ย คุณจะไปหัวเราะแห่แห่แห่สอนมันโอ้ยมันจะไปกลัวเหรอ นะ ต้องทำให้เกรงทำให้กลัว นะแล้วผลมันก็ประโยชน์ก็ตกขึ้นที่เด็กกันละ เพราะนั้นเนี่ยบางทีเราพูดแรงพูดดุอาตมาเห็นหลวงพ่อรูปหนึ่งนะ แวะไปหน่อยนึง หลวงพ่อโอ้ ท่านพูดถูกหลักดีมากนะ แต่ว่าอาตมาเชื่อว่าลูกศิษย์หลวงพ่อศิลาฟังแล้วนี่ควันออกหูเลยนะ นะหลวงพ่อท่านว่าแรงหลวงพ่ออะไรนะจำคือท่านพูดว่าหลวงพ่อศิลาเนี่ย นี่ตอนนี้กำลังฮิตฮอตมาก ปลูกเสกในห้างเลย นะเป็น อาจารย์เกจิใหญ่สายปลูกเสก นะ สร้างวัตถุมงคล นะทำนายกรุงเทพน้ำจะท่วมอะไรโอ้ยเดี๋ยวนี้ รวมศูนย์ไปตรงนี้หมดเลยอะ เป็นเกจิใหญ่ แต่โทษทีนะ หลวงพ่อศิลาทำนะ ไม่ถูกหลักพุทธศาสนาเลยนะ เอาไปดูในพระไตรปิฎกพุทธเจ้าห้ามทำด้วยนะห้ามปลุกเสกลงเลขยันคุ้มกันบ้านเรือน ห้ามหมด เจิมป้ายบอกใบ้ให้หวย สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา พยากรณ์อะไรต่างๆดูหนูกัดผ้าดูไปดูในมหาศีลพุทธเจ้าห้ามทำหมดผิด ผิดกฎรัฐธรรมนูญของพระพุทธเจ้านะ แต่อาตมาเห็นว่าหลวงพ่อศิลาทำทุกเรื่องเลยที่ขัดกับหลัก ที่พุทธเจ้าสอนไว้ นะ เป็นมหาตั้งหลายประโยคนะหลวงพ่อศิลา นี่เอ่ยชื่อเลย ถ้าสาวกหลวงพ่อศิลาฟังแล้วก็จะมา ไม่ถูกใจอาตมาก็กรุณาฟังเหตุผลจากอาตมาอาตมาไม่ได้พูดเอาเองมันมีในพระไตรปิฎกจริงๆห้ามภิกษุทำเรื่องอย่างนั้นแต่หลวงพ่อศิลาทำทุกเรื่องที่พุทธเจ้าห้าม แล้วคนก็นิยมชมชอบ นะเห็นไหมพูดอย่างนี้ไม่ถูกใจเลยใช่ไหม แต่อาตมาพูดชั่วไหมเนี่ย ถ้าคนนิยมชมชอบหลวงพ่อศิลาฟังแล้วก็ ไม่แยกแยะเหตุผลก็จะหาว่าอาตมานี่โอ้โหพูดอย่างนี้ พูดชั่วเดี๋ยวก็ขนทัวร์มาลงอย่างนี้ นะ แต่อาตมาพูด สัจธรรมที่พุทธเจ้าห้ามนะ แล้วหลวงพ่อศิลาทำอย่างนี้นะทำลายศาสนานะไม่ใช่ว่าทำให้ศาสนาเจริญ แม้วันนี้โทษที <laughs> ไม่ตัดเทปนี้ไม่ตัดปล่อยออกไปเลย นะอาจจะตัดคนละช่วงกับที่เทศมาก่อนนะ นะ นั้นก็สรุปว่า นะ วันนี้เราเอาลักษณะของคนพาลบัณฑิต นะ คือสรุปรวมๆว่าคนพาลคือคิดชั่วพูดชั่วแล้วก็ทำชั่วทำชั่วแปลว่ากรรมนะ นี่นี่ไม่ได้พูดเองในหลักพระไตรปิฎก แล้วลักษณะของคนของบัณฑิตก็คือคิดดีพูดดีทำดีเมื่อกี้มาอยู่ตรงบทวิพากษ์ว่า พูดดีเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าพูดเอาใจอย่างเดียวก็เลยยกตัวอย่างพ่อแม่ หรือเราตำหนิใครเนี่ย เราตำหนิ มีหลักการไหมหรือว่าตำหนิสาดเสียเทเสีย อาตมาตำหนิเมื่อกี้ตำหนิหลวงพ่อศิลา อาตมาไม่ได้ขัดหลักการนะ ตำหนิโดยหลักการเลย หลักการที่พุทธเจ้าท่านได้ตรัส ได้สอนไว้มีในมหาศีล นะเพราะนั้นเนี่ย ญาติโยมก็ต้อง พิจารณานะก็ต้อง ใช้สติ ปัญญานะ เพราะคนเราด่ากันว่ากันสาดเสียเทเสียไร้เหตุไร้ผล อันนั้นก็สาดต่อทิ้งต่อไปแต่ว่า พูดเนี่ยพูดให้ข้อคิดมันไม่มีในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกให้ภิกษุเนี่ยไปปลูกเสก พระ ไปสร้างพระไปสร้างพุทธพาณิชย์ไม่มีพุทธเจ้าไม่ได้ให้ทำถ้าพุทธเจ้าพาพระอานนท์ทำพาพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะไปปลูกเสก ใครอ่านเจอในพระไตรปิฎกเอามา ว่าอาตมาที่ว่าท่านพูดผิดนี่พุทธเจ้า ไปปลูกเสกอยู่ หลวงพ่อศิลาทำถูกแล้วนี่ มีก็เอามาให้ดูที่ในพระไตรปิฎก อาตมายืนยันว่าหลวงพ่อศิลาทำพุทธพาณิชย์ ทำให้ศาสนาเสื่อม นะเอาเอาแค่นี้แหละเจริญธรรม